เปิดจอจ้อข่าวนะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องขโมยขโจร
ค่ะ
ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้หรอกในประเทศเราอ่ะไม่ใช่เฉพาะประเทศเรา
ค่ะ
ประเทศไหนๆก็ตามแต่
ค่ะ
มันก็จะมีคนประเภทนี้ที่บางคนก็ฉลาด
อืม
ทำโน่นทำนี่ได้แต่ไม่คิดจะทำมาหากิน
ค่ะ
คิดแต่เรื่องของขโมยขโจรจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ต้องบอกว่าเวลาเขามีปัญหาอะไรไม่ว่าที่จะที่ไหนก็แล้วกับเขาจะบอกว่าทางการบอกมาว่า ทางการบอกมาว่า จะมีปัญหาอยู่เยอะมีเรื่อยๆเขาจะบอก
อ๋อ อ๋อคือ คือต้นเรื่องมาจากกาญจนบุรีนี่เอง ถูกต้องไหมคะ?
ทางการบอกมาว่า
อืม
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมทางการบอกมาว่า
ค่ะ
ทางการบอกมาว่าอันนี้ผมพูดเล่นนะท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องจริงแต่อันนี้ที่ผมพูดในข่าวนี้คือเรื่องจริงอันนี้ไม่ได้พูดเล่นแต่เรื่องที่ผมก่อนหน้านั้นผมพูดเล่นไม่พูดจริงแต่เรื่องนี้พูดจริง
ค่ะ ค่ะ แต่ต่อไปเรื่องเรื่องจริงนะ
ไม่ใช่พูดเล่น
แล้วเรื่องที่แล้วอะ
พูดเล่นไม่ใช่พูดอันเรื่องนี้พูดจริง
แล้วเรื่อง โอเค
นะฮะ
แล้วเรื่องต่อไปอะคะ
เรื่องต่อไปพูดจริง
อา โอเค
ที่จังหวัดกาญจนบุรีมีชายย่องมาขโมยรูปปั้นแกะกลางวันแสกๆ
ฮะ
ถามว่าทำไมต้องเป็นกลางวันแสก
ค่ะ ทำไมคะ?
ๆเป็นสุภาษิตโบราณ
ว่า
แสกๆกลางวันแสกๆ
ค่ะ มันมาจากอะไรเหรอคะ แสก ๆ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นคำโบราณอ่ะมันเหมือนกับว่าเหลืองเออเลออะไรเงี้ยแดงแจ๊ดอย่างเงี้ย
ดำเมี่ยม
ดำเมี่ยมอืม
อืม
เออบีใบบีตอตออะไรเงี้ย
บี ตอตอ
บอบี Tik Tok หรือว่าบีโบท็อกอะไรเงี้ย นะ
ชอบ ชอบ
กลางวันแสกๆเจ้าของก็งงว่าเอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไร
เออ
กล้องวงจรปิดเปิดภาพขณะที่ชายคนหนึ่งดูนะ
ค่ะไปแล้วนู่น
สวมเสื้อสีฟ้าแขนสั้นนะครับมีผ้ากันเปื้อนขี่จักรยานยนต์พ่วงเข้ามาจอดริมถนนแล้วลงมาดูลาดเลาจากนั้นก็รีบยกรูปปั้นแกะไปไว้ที่ที่รถก็เป็นรถพ่วงข้างนะ
อืม
แล้วก็ขับหนีไปเกิดเหตุหน้าโรงเรียนสอนพิเศษ
ค่ะ
ตลาดเรดซิตี้
อืม
เขตเทศบาลเมือง กาญจนบุรีช่วงเวลา สิบนาฬิกากว่าๆของเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาคุณออสเจ้าของโรงเรียนสอนพิเศษเล่าว่า คนร้ายมาก่อเหตุในช่วงกลางวันแสกๆทั้งที่มีนักเรียนพิเศษอยู่ข้างในมีชาวบ้านขับรถผ่านไปมาแม้กระทั่งรูปปั้นแกะไม่มีมูลค่าแต่พฤติกรรมก็ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายอันนี้เขาพูดถูก
ค่ะ อืม
คือรูปปั้นอาจจะไม่ได้มีมูลค่าใดๆแต่การกระทำแบบนี้คือคุณก็ไม่ได้แคร์ต่อกฎหมายว่านี่คือไม่ใช่ทรัพย์ของตัว
ค่ะ
ไม่ใช่ทรัพย์ของตน
คือแบบ คืออารมณ์แบบเหมือนคนอยากแต่งบ้าน แล้วก็มาช็อปปิงอะค่ะ
ไปซื้อสิ
อืม
ไปหาซื้อเอา
อืม
อ่ารูปแกะอาคงเอาไปแต่งบ้านแหละ
ค่ะ
หรือเขาจะเอาไปให้แม่เขา
แม่เขาชอบแกะ อย่างเงี้ยเหรอ?
อ่าแม่เขาชอบแกะ
อืม
ถ้าไม่ใช่แม่เขาพ่อเขาหรือว่าเขาจะเอาไปให้กันทั้งพ่อทั้งแม่เขา
โอ้ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่เป็นไปได้นะเขาคงเอาไปให้พ่อให้แม่เขา
ค่ะ เออ เออๆ
ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ ทำอย่างงี้ไม่ถูกต้องนะคะ